เตรียมตัวสักยันต์วัดหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ลายที่เราจะได้เป็นลายแรกๆเลยก็ตามรูปสลักที่อยู่ด้านหลังพระอาจารย์นี้นะคะ ส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะได้เป็น เก้ายอดต่อด้วยกำแพง กำแพงแก้วนะคะ จากนั้นถึงจะไล่ลงมาเป็นยันอื่นๆ ส่วนใครที่อยากจะได้เสือเพ่นเลยก็ต้องลองไปสอบถาม ตามกุฏิหลวงพี่นะคะว่าท่านพอมีคิวให้เราไหม ส่วนราคาค่าครูก็ถ้าเริ่มจากลายเล็กๆตาม ตามที่วัดท่านจะเมตตาก็ค่าครูไม่แพงนะคะ น่าจะเจ็ดสิบไม่เกินร้อย แต่ถ้าจะเป็นลายที่